สวัสดีครับ วันนี้ก็มาดูการตลาดของ Fingo นะครับ วันนี้เมื่อเราตัดสินใจสำเร็จกับ Fingo แล้วนะครับ เราเลือกซื้อของขวัญชุดพิเศษนะครับกับ Fingo นะครับ ราคา 1,599 นะครับ แล้วเราก็เปิดโอกาสสิ่งดีๆให้กับเพื่อนๆเรานะครับ คนที่หนึ่งที่เรานะครับโปรโมทออกไปครับ เราจะได้รับนะครับ1 300กับ75 บาทนะครับต่อหนึ่งท่านนะครับ ตรงนี้ที่เขาเลือกซื้อสินค้าเหมือนกับเรานะครับ แล้วก็คนที่ 2 3 4 5 6 7 8 9 10 นะครับ ทั้งหมดก็ 10 คนนะครับ 10 คนนะครับ เราเองจะได้รับรายได้ถึง 3,750 บาทนะครับ บางท่านก็ทำวันเดียว บางท่านก็ใช้เวลา 3 วันหรือ 5 วันหรือว่า 10 วัน ค่าเฉลี่ยตรงนี้นะครับ สมมุติว่าเราทำวันที่1ถึง10นะครับ ก็คือเราจะมีนะครับ ตรงนี้ก็เรียกว่าชั้นลูก 10 คนนะครับ แล้วเราบอกให้เพื่อนๆครับทำเหมือนเราเหมือนกันนะครับ จากชั้นที่ 1 จาก 10 ก็แตกเป็น100 คนนะครับ ในวันที่ 11 ถึงวันที่ 20 นะครับ เติบโตแน่นอนครับ แต่นะครับชั้นนี้ให้รวมกันได้ทั้งหมดนะครับ ก็คือ 19 คนนะครับ ชั้นหลานให้ครบ 19 คนหรือรวมกันก็ได้นะครับ ตัวเราเองก็จะเปลี่ยนตำแหน่งชื่อว่า AM ตรงนี้นะครับ เมื่อเราขึ้น AM แล้วนะครับ เราจะได้รับค่าโปรโมทตรงคนต่อไปนะครับ คนละ 750 บาทนะครับ แล้วก็ค่าโปรโมทนะครับ ชั้นลูกหลานเหลนทั้งหมดนะครับ ที่เกิดขึ้นมาใหม่เนี่ย คนหนึ่งก็ 375 บาทต่อ 1 ท่านนะครับ วันนี้ แล้วถ้าเราสร้างทีมนะครับ เป็น AM ชนเหมือนกันนะครับ ค่าโปรโมทนะครับ ก็จะอยู่ที่ 75 บาทต่อ 1 ท่านนะครับ ทีนี้เวลาเรานะครับขึ้นตำแหน่ง AM แล้วนะครับ เราช่วยเพื่อนๆของเราด้วยนะครับ ก็คือคนที่ 1 2 3ใน 10 คนนี้ครับ เราช่วยให้เขาเป็น AM ด้วยครับ ทั้งหมด 3 ท่าน แล้วก็ชั้นนะครับ ลูกหลานเหลนทั้งหมดตรงนี้นะครับ ชั้นต่อไปนะครับ ให้รวมกันได้ 4 ท่านนะครับ ที่เป็น AM รวมกันทั้งทีมก็คือ 8 คนนะครับ ที่เป็น AM แล้วเรานะครับรวมทีมทั้งหมดให้ได้ 500 PS นะครับ ก็คือคนที่ลง 1,599 นะครับ ตัวเราเองจะเปลี่ยนตำแหน่งชื่อว่า AT สิทธิประโยชน์ของ AT ตรงนี้ครับ เรารับค่าโปรโมทนะครับ คนต่อไปเลย ถ้าเราขยันบอกนะครับ ตรงนี้เราก็จะได้รับค่าโปรโมทอยู่ที่ 1,000 กับ 13 บาทต่อ 1 ท่านนะครับ แล้วก็นะครับชั้นโหลนลานลินทั้งหมดนะครับ ตรงนี้ก็จะได้รับคนละ 638 บาทต่อ 1 ท่านนะครับ ถ้าลูกของเราเป็น PS แล้วก็แนะนำต่อไปเรื่อยๆครับ เราจะได้รับผลต่าง 638 นะครับ แต่ถ้าวันนี้นะครับตัวเราเป็น AT แล้ว ลูกตรงของเราเป็น AM ด้วยนะครับ ส่วนต่างตรงนี้ก็จะได้รับอยู่ที่ 263 บาท Infinity เลยนะครับ แต่ถ้าวันนี้เราสร้างลูกนะครับชนกันนะครับ ตรงนี้เราก็จะได้รับอยู่ที่ 75 บาทนะครับ Infinity นี่ก็คือแผนการตลาดของ Fingo นะครับ ง่ายๆมาก หน้าที่เราครับทำต่อเนื่องครับ จาก 10 คน100 คนเป็นพันคนครับ 1 เดือนตรงนี้ครับ เราสามารถที่จะมีทีมงานเป็นพันคนเลย ผมเองใช้เวลา 30 วันก็มีทีมงานถึง 1,500 คนนะครับ และวันนี้เรามาดูค่าเฉลี่ยครับ สมมติว่าเดือนที่ 1 เรามีรายได้นะครับ เฉลี่ย 100,000 บาทนะครับ ถ้าเราทำจริงนะครับ ได้แน่ๆครับ เดือนที่ 2 เป็น 500,000 เดือนที่ 3 1 ล้าน เดือนที่ 4 1 ล้านนะครับ เดือนที่ 5 เดือนที่ 6 สมมุติว่าเราทำไปสัก 5 เดือน 6 เดือน แล้วเรามี รายได้เกิดขึ้นนะครับ2ล้าน3ล้าน4ล้านหรือว่า5ล้านตรงนี้นะครับทุกคนสนใจไหมแผนการตลาดของ Fingo ไม่ได้ยากนะครับสิ่งที่สำคัญเราทำความเข้าใจนะครับแล้วเราก็ทำหน้าที่ของตัวเราเองเลยครับคนหนึ่งครับรับผิดชอบคนละ10คนให้ได้นะครับตรงนี้ ทำได้ไหมครับเพื่อความสำเร็จที่ยั่งยืนของทุกๆท่านครับรับผิดชอบหน้าที่ตัวเองนะครับขอให้ทุกคนโชคดีครับและก็สำเร็จกับ Fingo ครับ